มาเอาแล้ว
ครับ
แต่แล้วเขาเอาไปก่อน
อืม เด็กคนนั้น
แล้วถ้าเป็นของคูโบต้ารับทำไหม
คูโบต้า
ครับ
อืม เวลาช่วงใช้งานมันไม่ค่อยดีนะ
มัน
เจอกันอีกคลิปครับพี่น้อง
แต่ว่าไม่เวลาเคลื่อนย้ายมันสะดวก
ครับ
พี่เห็นในไอ้คันที่ว่าเขาขายไป
อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ สวัสดีพี่น้องชาวเพจ Facebook ด้วยครับ นี่ก็
ไม่ถ้ารับต่อ
มีแขกมา เยี่ยมเยือนน้องสายันครับ
ก็
เอาพี่
จะทำต่อสักคัน
จะเอา เดี๋ยวนะพี่ตั้งงบไว้เท่าไหร่ครับ
เจ้านั้นเขาบอกว่าไม่เกิน35
ไม่เกิน35
ใช่เป็นบล็อกของไอเป็นของคูโบต้า
อืม
ช่องรางคูโบต้าเพราะว่า บางทีเทรลเลอร์มัน เราเอารถไอรถไถลากได้ใช่ไหมล่ะ
ครับใช่
สะดวกหน่อย
อืม
ตอนแรกอะพี่คิดว่าพี่จะเอาชุดของไออินเตอร์เอารถไถมาลาก
ครับ
แต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันจมไงเวลาที่ดินเปียกๆหน่อยอะ
อืม
อืม
ครับ
เนาะ
จม
ถ้ารับทำเนี่ยพี่
มันทำได้อยู่แต่ที่มัน
จะทำ
จะคือเวลา การเจ้านั้นเคยขายไปเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
เขาใช่เขาทำแต่ว่ายังไม่ขึ้นดีเลย
ครับ
ยังไม่ขึ้นถึงขนาดนี้
นั่นแหละ
เขาเพิ่งจะถอดหรือถอดเมื่อวานนี้เอง
อืม
ของเจ้านั้นนะ แต่ว่าเครื่องเขาไม่สวยแบบนี้นะ
ครับ
พี่ไปดูเครื่องเครื่องมัน
เอาพี่ไปดูแล้วนะ
พี่ไปดูมาแล้ว
นี่นะไปมาเมื่อกี้
เมื่อเช้าพี่วิ่งตั้งแต่โคราชไปสุดไออะไรนะมา
สนม
ไปอำเภอสนม
อืมขอเขาว่าเครื่องของ BG เนาะ
ครับ
แต่ผมเลยให้ไปเอาเขาเขียน
เหรอ
<laughs> ครับแกส่งรูปมาให้ดูผมบอกว่าโอ้โอเคเด้ครับ
ครับ
ก็พอไปเอา แต่ก็ซื้อมาไม่แพงรถก็ซื้อมา140,000 รถเกี่ยวแล้วก็
ครับ แต่ว่าช่วงล่างไม่สวยแบบนี้นะ
อืม
ผมไปดูช่วงล่างแล้วไม่ได้สวยแบบนี้นะ
ครับ
ใบแท็กไม่สวย
ก็ใบแท็กนั่นใบไหม
ที่ไหนหรือไง
คันเมื่อกี้ ที่เราไปดูใบแท็กไม่สวย
อ๋อ ที่ศรีสะเกษ
ครับคุณคันเนาะ
ครับใช่
สุขันใช่สุขัน
ครับนั่น
โอ้ยไปใบหมดแล้วเนี่ย
ครับ
เหลือไม่กี่อันนี้
ส่วนตู้อัดก็ซื้อมาไม่แพงเนาะหลักหมื่น
ตู้อ่านเขาซื้อมา3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
แต่เมื่อเช้าพี่ไปดูของอินเตอร์ 430 430มาราคา
อืม 40 190,000
ขายไอ้190,000เขาใช้มาปีหนึ่งอาบไปปีหนึ่ง
อืม
เราไปดูที่
เอาพี่จะเอาอินเตอร์ขึ้นนะครับถ้าเกิดว่า
อินเตอร์ขึ้น อยากได้อินเตอร์
ก็อินเตอร์ก็โออยู่นะ
อืม
อินเตอร์430
แต่นี่มันระบบปั๊มมันแพงเนาะตัวนี้
ใช่ตอนนี้ระบบมันแพง
อืม
อ๋อ
อืม
แต่พี่นี่ชอบเป็นล้อยางใช่ไหมครับ
ใช่ผม
เราคูโบต้า
อ๋อล้อคูโบต้า
สนใจเป็นล้อของล้อยางของคูโบต้ามันเวลามันเคลื่อนย้ายมันสะดวกไง
อ๋อ
อืม
เวลาเคลื่อนย้ายนี่ง่าย มันก็ยังดีกว่ารถไถลากใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับดีกว่า
เพราะว่า แบบถ้ามันใหญ่เกินอ่ะนาแถวโคราชมันเป็นวิ่งเล็ก
อืม
เวลามันกลับลำนะมันกลับยาก
ครับ
นั่นแหละครับยาก
แต่ถ้าเป็นคูโบต้ามันสบายเลย
ครับ
มันเล็กมันก็โออยู่
อืม
ถ้าราคาประมาณสามกว่าๆมันก็น่าผลิตอยู่
กว่า
ใหญ่ไหม
ถ้าได้อ่ะพี่ ทำ วางมัดจำซื้อของซื้ออะไรให้พี่มีเงินทุนให้
อืม300,000 350,000ประมาณนี้นะครับ
ครับไม่เกินนี้เพราะว่าพี่ถามมาเมื่อกี้เขาก็บอกว่า
รวมทั้งเครื่องรวมอะไรหมดเลยเหรอ
ใช่ เขาบอกว่าถ้าให้ผลิตอ่ะก็คือ ไม่เกิน350,000เจ้าพี่ว่าพี่ไปดูมาเมื่อกี้
เอาแบบไหนดีเนาะ
เป็นบล็อกคูโบต้าเลยใช่ไหมครับ อ๋อจะ
บล็อกบล็อกของอินเตอร์
บล็อกอินเตอร์บล็อกอินเตอร์
อ๋อ
อินเตอร์ 440
430
ครับอืม
430เนี่ย เออนั้นอันนั้น 440ใหญ่กว่า
ตัวเมื่อกี้ 440 แต่ที่พี่ไปดูเนี่ย
อ๋อ
แต่พี่ไปดูว่าจะเอา 430 มาใส่
มันเป็นของอินเตอร์ 430
ครับ
อืม
430มัน
มันเล็กกว่า
พี่ไปดู190,000
อืม
190,000
190,000เขาใช้มาปีหนึ่ง
อืม
เครื่องเขาเพิ่งโพสต์ขายเมื่อวานนี้เอง
แล้วพี่หาเครื่องอัดฟางเองได้ไหมครับ
ก็
นี่แหละเครื่องอัดฟางเนี่ยจะเอามาให้
ถ้าทำน่ะก็คือว่า
อ๋อ หาเครื่องหรือว่าหาอุปกรณ์เอง
พี่เอาตัวไม่เช้ามาลงให้ได้เลยทางนั้น
อืม
เมื่อเช้าพี่ไปดูมัน190,000สภาพสวยอยู่
อืม
คือจะเอาเครื่องอัดมาให้
แล้วพวก
ต่อ
ช่วงล่างล่ะครับ
ช่วงล่างให้ช่าง
ช่วงล่าง ให้ช่างหา
ช่างจะให้ผมซื้อให้หรือว่ายังไงก็ได้
อืม
ให้ผมซื้อให้แล้วก็คิดค่าแรงไป
เอาแต่ค่าแรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ค่าแรง
ทำได้อยู่มั้ง
ทำมันต้องได้
ทำได้ขนาดนี้แล้วมันต้องทำได้ดิใช่ไหม
ทำได้อยู่
ไอ้เจ้านี้ก็บอกทำหมดเท่าไหร่สองสองแสน สองแสนกว่า
แต่ว่าถ้าค่าแรงกับไอ้เจ้าที่พี่ไปถามมาเมื่อเช้าอ่ะ
ครับเขาว่าเท่าไหร่ครับ
พี่เอาอินเตอร์มาลงให้เขาเขาคิดช่วงล่างกับค่าแรงอ่ะ เขาคิดไป200,000
200,000
ใช่
รวมช่วงล่างด้วย
รวมช่วงล่างด้วย
ใช่
อืม
ช่วงล่างกับเครื่อง
ช่วงล่างกับเครื่อง
ใช่ ค่าตัวอัดมาให้เขา
อืม คือเหล็กอะไรของเขาหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับคือพี่ลงเฉพาะเอา
เอาตัว
แค่ตู้
ตู้
บล็อก
อัดมา
มาเลย
ตู้มาลงให้
เอาตัวอัดมา
อืม
อืม
แต่พวกเครื่องพวกระบบนี่ช่างหาเองใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
200,000 200,000ไม่เล่นแบบนี้ไปเลย <laughs> แบบนี้มันก็ราคาก็ไม่ได้ห่างกัน
เหรอ
ตัวนี้มัน 90ดิ
ครับ ไม่แต่ถ้าเกิดพี่ซื้อแบบมาอย่างเขาก็ซื้อมาแค่140,000เองก็ได้หมดทุกอย่างเหมือนกัน
งบ พี่
140,000ก็เป็นรถเกี่ยวมาเลยของเขาซื้อมานะพี่
อืมซื้อมาก็ตัด
เหรอ พี่ตั้งไว้ไม่เกิน500,000นะ
อืม
รวมทั้งเครื่องอัดฟางอ๋อที่พร้อมใช้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าแฟนให้งบมาไม่เกิน500,000
แต่ถ้าเกิดล้อยางมันก็คือมันเปลี่ยนก็เปลี่ยนยกชุดเนาะได้อันใหม่เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นเส้นก็ได้ใบอีก
แล้วอันนี้มันเปลี่ยนยากหน่อยนึง
ครับนั่นนะ
ถ้าล้อยางมันเปลี่ยนง่าย
ครับ โบต้า มันใหญ่ไหมครับพี่มีรูปให้ผมดูไหม
ของ
อินเตอร์เนี่ย
อินเตอร์สี่
ของอินเตอร์ใหญ่ใหญ่
ประมาณนั้นแหละ
ใหญ่กว่าคูโบต้าเยอะแต่ว่าเกือบพอๆนี่แหละ
ถ้าของตัวอีเรา
อินเตอร์สี่
แม็กซี่ได้นะ
ไม่ขนาดมันนะก็อาจจะเท่าๆกันเหมือนกัน
มีรูปผมดูไหมครับ
มาได้ถ่ายมาไหม
มันมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะอินเตอร์
อ๋อไอคันเมื่อเช้าใช่ป่ะเดี๋ยว
อินเตอร์อินเตอร์
ครับผม
พี่ส่งรูปให้ดูในไลน์ดีกว่าเพราะว่าเขาส่งรูปให้พี่เมื่อวานเนี่ย
ไอ้รูปนี้
มีอยู่รูปเมื่อวานเนี่ย
แล้วพี่รีบใช้ไหมครับ
ไม่รีบนู่นเกี่ยวข้าวเสร็จปีหน้าหน่อยถึงจะรีบถึงจะใช้
ปีหน้า
อ๋อครับผม
พี่ติดตามมาตั้งแต่หนุนตั้งแต่ผลิตรถเกี่ยวคันนั้นนะ
ครับ
ครับ
<laughs> ตั้งแต่ พี่อะอยู่นู่นระยองนู่น
อืม
พี่ทำเปิดร้านแอร์อยู่ระยอง
โอ้
อ๋อ
แต่ว่าบ้านพี่อะอยู่โคราช <laughs> แต่ว่าพี่ติดตามผลงานมาตั้งนานละ
อ๋อ แต่มีธุรกิจอยู่ที่ระยอง
ครับ
ครับ ทำอะไรครับบัตรร้านแอร์
ทำ เปิดร้านแอร์
อ๋อแอร์บ้านนี่นะ
ครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับ
แต่ว่าช่วงล่างคูโบต้าเขาว่าเวลามันขึ้นคะนาเวลามันเจอพวกดินรถเกี่ยวมันไม่ค่อยดีเขาว่างั้น
ซึ่งขนาดว่าพี่มีแท็กเตอร์แล้วมันปราบได้ไงไม่เป็นไร
ใช่
อ๋อ
ตรงนั้น มีแท็กเตอร์มีใบดันอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหา
อืม
ช่วงล่างคูโบต้า
ตอนแรกคิดว่าจะเอารถเกี่ยวคัน
ประมาณนี้
รถเกี่ยวแล้วพอไปไปมามารถอัดฟางมันสร้างรายได้ดีกว่าเนาะ
438 ใช่
ใช่ครับรถเกี่ยวเยอะแล้ว
แป๊บเดียวอะ
ผมว่ามัน เหมือนกับมันไม่ค่อยความยาวความอะไรมันไม่ค่อยเท่านี้เนาะ
ไม่เท่านี้เล็กกว่านี้เยอะ
ใช่ไม่เท่านี้หรอกเล็กกว่า
ถ้าใส่ช่วงล่างคูโบต้าก็จะดีครับ
เพราะว่า ของคันเก่าที่เขาขายไปก็ ของนิว
นิวครับมันตัวนี้แหละรุ่นนี้แหละ มันใหญ่มากเสือขา
ใหญ่
เขาใส่เป็น60แรงของคูโบต้าแต่เขาวางของนิวไป
ครับ ครับ
ครับ
มันใหญ่เสือขา ถ้าอินเตอร์มันก็ทำง่ายอยู่แต่อินเตอร์ถ้าเกิดใส่พวกคูโบต้ามันง่าย
ครับ
ตัวนี้มัน <laughs> ลงทุนมาเยอะ
เฉพาะเครื่องก็หลายเยอะแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
เครื่องกี่แรงอ่ะ
235ครับ
235โอ้โห
หกล้อที่บ้านอะไรนะ
เพราะที่บ้านมันตัวไอ้นี่ 220แรง
20เลย มันเครื่องรุ่นไหนครับ
เมกา
พี่โน่น
ใช่ฮีโร่เมกา
ห้าสูบหรือเปล่า
หกสูบ
โอเค JO เหมือนกัน
E
7E ป่ะ
F J 8 C A F C A อะไรวะ
EH 700
500
เป็นเมกาซีรีส์ 500
เมกา 500
อ๋อ
เมกาซีรีส์500
น่าจะมันก็มี JO ตอนเดียวหรือว่าแคป
แคป
ก็ JO 8แล้วเนาะ
มันมี 7E
JO 8E เอ้ย 7C
F C 8 J A F J 8 C หรืออะไรนี่แหละ
อ๋อที่หัวเขาใช่ไหมครับ
8E หรือเปล่า
ใช่
ไม่งั้นน่าจะ 7 7 7 7E อะถ้า
JO 8E หรือเปล่า
7E 210
มันมี
212ใช่ 212
212ประมาณนั้นน่าจะ 7E แหละ
F
เป็นไฟฟ้าเนาะ
C 8 E เป็นระบบตัว common rail
อ๋อ 7E แหละ
ตัวแรก
อ๋อ J
ก่อนที่จะมาเป็นวิกเตอร์
ครับ
นี่น่าจะ 8E
ถ้า 8E มัน240นะ
ตัว common rail ตัวนั้นหกสูบ
ตอนแรกอะดูเหมือนสูงนะ พอใส่ track แล้วมันก็ balance อยู่
ครับพอดีพอดีแหละ
ไม่สูง
ดูตอนแรกอะเหมือนสูงเลยอะตอนที่ทำขึ้นมา
<laughs>
ครับ
ตั้งแท่นขึ้นมา
<laughs>
พอใส่ track แล้วว่า เผื่อขี้เลนพวก
ครับ
โคลนไปยัดเนี่ยพอดี
ครับ
track มันยังสวยอยู่นะครับ โอ้สายไฮดรอลิกยังใหม่อยู่เลยอะไปอัดมาใหม่
ครับมีอัดใหม่บ้างอันเก่าบ้าง
กี่เดือนเสร็จครับเนี่ย
ถ้าเกิดทำจริงๆมันเดือนหนึ่งก็เสร็จครับ
ว่าจะติดงานแมคโคร
ติดงานเยอะขายของครับ
ขับรถแมคโคร
เขามาดึงให้ไปช่วย
ครับ <laughs>
ครับ
แล้วรถเกี่ยวยังอยู่ปะ
ครับอยู่ครับ
ดีนะทั้งเขาคนเกาหลีก็ซื้อไม่เหรอ
ครับ
ซื้อแล้วก็
ไม่สบาย
ให้ขับต่ออีก
แล้ว
เออ
พี่จะเอาแบบไหนครับเป็นแบบปั๊มปั่นหรือว่า แบบไหนดีครับไอตัวตู้นะครับ
ตู้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ของเอาสเปคแบบเจ้าที่เขาทำขายไป300,000นะ
อ๋อแบบนั้นนะ
ครับ
แบบนั้นก็ใช้สายพาน
เขาใช้เพลา
เผาสายพาน
ใช้เพลากับสายพาน
อืมครับ แบบนั้นจะประหยัดอยู่นะ
ครับ ถ้าพร้อมก็บอกผมได้เลยเดี๋ยวผม วางเงินให้ซื้ออุปกรณ์ทำสัญญา
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวต้องไปคำนวณดูให้
<laughs>
ช่วงนี้ของแพงต้องระวัง
เนี่ยเดี๋ยวผมซื้อปั๊มมันมาแล้วเนี่ย
ช่วงนี้ของแพง ก็ ลูกค้า
มันจะหมดเยอะ
อยากให้น้องสายันต่อรถ อัดฟางให้ครับแต่ เป็นสเปค ช่วงล่างคูโบต้าครับ แล้วก็เครื่อง น่าจะประมาณ175แรงประมาณนั้น
ของเราพร้อมซิ่ง
<laughs>
เอาแบบซิ่งได้
ทำไมไม่ซื้อคันนี้ไปเลยอ่ะ <laughs>
<laughs> ระวังงบไว้500,000ของเรา500,000ยังไม่ได้ทุนเลย ทุนเกินไปแล้ว
แต่ แกบอกว่า ให้งบไม่เกิน500,000ใช่ไหม
จ้ะมีงบประมาณไว้แค่500,000
ประมาณ
ตั้งเป้าไว้500,000ขอแบบไม่เกิน500,000
อ่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ต้องรอน้องว่ายังไง จะ รับปากทำไหมหรือว่าน้องน่าจะเอาไปคิดดูก่อนครับเพราะว่า
โอเค
ของแพงเหล็กแพง แล้วก็ ยังไงก็รอติดตาม เรื่อยๆครับผม FC มาจากระยองเลยนะใช่ไหม
จ้ะ
นี่ครับ จากระยองเลยนะ
มีคนไปยอง
แต่ แกอยากได้เป็นล้อยางครับเป็นล้อคูโบต้าช่วงล่างคูโบต้าใจแกจะซื้อเครื่องอัดฟางมาให้
ไม่เปลี่ยน
แล้วก็ให้สายันขึ้น แท่นใช่ไหม
จ้ะ
วางเครื่องแล้วก็วางระบบทั้งหมด แต่แกจะซื้อเครื่องอัดฟางมาให้หรือว่า ยังไงก็เดี๋ยว <laughs> ต้องรอดูครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1 Subscribe ให้กับผมมงคลสาดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ